แรงดันน้ำยา R32 ขณะเดินเครื่องนะครับ เดินเครื่องไปประมาณสัก 3-4 นาที แรงดันน้ำยาอยู่ที่ 140เดี๋ยวเราจะทำการปั๊มดาวนะครับ ปั๊มดาว ลูกพี่เตรียมตัวนะ โอเคเดี๋ยวเราจะปั๊มดาวนะครับ เดี๋ยวจะดูเกจนะครับวิธีการปั๊มดาว ดูเกจไปด้วยเอาถ่ายวิดีโอไปด้วยครับเอาล็อกที่ท่อ liquid ก่อนนะครับ ปึ๊บ เข็มจะตกลงมา ทีนี้ก็ท่อใหญ่นะครับ ล็อกไป เหลือประมาณ25ตัดไฟได้เลยครับ น้ำยาจะล็อกพอดีนะครับ ตกมาที่ศูนย์ ล็อกทั้งสองท่อใหม่อีกครั้งเพื่อให้แน่น น้ำยาเราเก็บได้หมด เกลี้ยงนะครับ ขอบคุณครับ